เป็นอีกหนึ่งวันดีค่ะ ที่หลายคนเนี่ยก็มี plan ในการเดินทางหรือว่ากำลังเดินทางอยู่นะคะ ก็ขอให้เดินทางในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยด้วยความปลอดภัย แล้วก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคะที่ทำให้ไม่พลาดในการดูฮวงจุ้ยสามารถเข้าไปเปิดชมย้อนหลังก็ได้ หรือว่าเปิดชมสดก็ได้นะคะ ทางเพจ Facebook แล้วก็รวมไปถึงใน YouTube ค่ะฮวงจุ้ยโดยอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบนะคะ ใน YouTube เนี่ยอย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งค่ะ จะทำให้ไม่พลาดนะคะในการติดตามรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิต จริงๆไม่อยากพูดมากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าหลายคนก็คงอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ แล้วก็อยากจะฟังอาจารย์มากกว่าที่จะฟังออยนะคะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยจะหยิบยกเรื่องของโชห่วย โชห่วยทุกคนทราบกันดีนั่นคืออะไร ก็คือร้านขายของเบ็ดเตล็ดนั่นเองที่มีอยู่หลาย ๆ พื้นที่นะคะในพื้นที่เมืองไทยของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แต่หลาย ๆ คนเนี่ยพอเดินเข้าไปก็จะเห็นโอ้โหของเต็มร้านเลยนะคะแล้วก็ไม่มีช่องว่างก็มีหรือว่าบางทีเนี่ยมีช่องว่างแต่ การจัดเนี่ยเขาจะจัดยังไงทำให้ถูกต้องร้านโชห่วยจะจัดแบบไหนให้เกิดความเฮงเกิดความร่ำรวย วันนี้อาจารย์โชคดีมีคำตอบค่ะ นั่งอยู่ข้างๆไว้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยหลายคนเดินทางอาจารย์อวยพรนิดนึง
ครับ
ก่อนเข้าเรื่อง
ก็ เดินทางช่วงสงกรานต์นะคืออย่างน้อยเนี่ยอาจารย์แนะนำนะครับว่าอย่า กินเหล้า
<laughs>
นะครับกินเหล้านะครับก็ขับด้วยมีสตินะครับอย่าใจร้อน
ค่ะ
นะครับก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบางครั้งบางคราวเราขับเนี่ยต้องเข้าใจว่าทุกคนต้องรีบหมดนะครับไม่มีใครไม่รีบเลยนะครับถ้าไม่รีบเขาคงไม่ไปนะครับก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางใต้ทางอีสานหรือทางตะวันตก ทุกที่ทุกแห่งเลยในเมืองไทยนะครับขอให้ขับด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่มีได้เลยมีแต่เสียอย่างเดียวอยู่ที่ว่าเสียน้อยหรือเสียมากเท่านั้นเองก็ขอให้เดินทางทั้งไปและกลับนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยก็ขอให้คุ้มครองนะครับ ลูกเพจอาจารย์แล้วก็แฟนคลับอาจารย์นะครับคนที่ติดตามรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตให้เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ก็หัวข้อน่าสนใจนะคือถามอาจารย์ว่า ช่วงร้านโชห่วยเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมอาจารย์ร้าน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านขายอะไร
เยอะแยะไปหมดอ่ะ
เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าเป็นภาษาทางใต้บ้านอาจารย์คือเขาเรียกว่าข้าวยำ
อ่า